ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นค่ายของอีซากิ TA สองสี่เจ็ด นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบ พวงมาลัย power ครับระบบหาง manual ธรรมดาหรือระบบหางธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับ อันนี้ก็มีเก็บสีตรงนี้ครับ ตรงนี้สีเดิมนะครับส่วนอื่นเดิมหมดมีเก็บสีตรงนี้ครับ แล้วเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับยังเป็นสีทองทองอยู่เลยครับ แล้วเรามาดูนะครับอันนี้ครับยังขาวสะอาดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบหาง manual ธรรมดานะครับ ผมเปิดราคาก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเผื่อท่านใดที่สนใจแล้วอยาก ได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับโดยรถสไลด์นะครับ อ่าตัวนี้ผมจะบรรยายก่อนคือเป็นเกียร์ shuttle นะครับระบบเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นเดินหน้าถอยหลัง อันนี้เป็นระบบหางนะครับวางหางดับเครื่องระวางหางลงแน่นอนครับระบบหางธรรมดานะครับยางหลังจะเป็น เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับยางหน้าจะเป็นขีดเจ็ดขีด สิบสี่นะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเป็นค่ายของอีสกินะครับ ราคาครับผมแจ้งเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมจัดส่ง ฟรีสองร้อยกิโลโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับมี roll bar ด้วยนะครับ รถสวยๆครับดูง่ายครับ อันนี้กาวเดิมนะครับของรถเลยครับ ทุกอย่างมีตำหนิตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นสมบูรณ์แบบหมดนะครับ ก็ของผมก็จะมีถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับส่งฟรีสองร้อยกิโลครับตำหนิอีกหนึ่งอันนะครับก็คือเบาะนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ Sarot Thodsaporn จัดให้ตลอดนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องครับ ติดเลยครับ เรามาดูหม้อน้ำก่อน นะครับรถที่สมบูรณ์นะครับจะเป็นลักษณะที่ไม่มีลมดันนะครับ ไม่มีลมดันนะครับ ของผมรับประกันเรื่องความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ดูที่ไอนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่วิธีคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ชัดเจนต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นานๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจครับผมแนะนำมาดูของที่ร้านผมนะครับ ถ้าท่านยังไม่เคยซื้อที่ร้านผมนะครับ ผมรับประกันนะครับให้มาดูที่ของที่ร้านผมก่อนครับแต่ถ้าเคยซื้อแล้วนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านได้ตลอดรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ